ไม่มียุทธนาวีที่เกาะช้าง ทุกท่านฟังถูกแล้วครับ ไม่มียุทธนาวีที่เกาะช้าง การรบที่เกิดขึ้น ระหว่างราชนาวีไทยและกำลังทางเรือของอินโดจีนฝรั่งเศสในวันที่ 17 มกราคม 2484 บริเวณเกาะช้างนั้น จริงๆแล้ว หากเรียกให้ถูกต้องตามหลักแล้ว ไม่จัดเป็นยุทธนาวี
Die 12. Armee marschiert nach Westen Richtung Elbe.
Dann soll die Armee eben kehrt machen!
Dann entblößen wir die Westfront.
Haben Sie noch Zweifel an meinem Befehl? Ich glaube!
ทำไมการรบในวันนั้นถึงมิอาจเรียกได้ว่าเป็นยุทธนาวี หนังสือนาวิกศาสตร์ได้อธิบายไว้ว่า ยุทธนาวีนั้นจะต้องเป็นการรบทางเรือครั้งใหญ่ ที่มีเรือประจันบานหรือว่า Battleship เข้าร่วมต่อสู้ และกำลังทางเรือส่วนใหญ่ของทั้งสองฝ่าย จะต้องเข้าประจันบานกัน มีการแปรกระบวนทัพทางเรือ และที่สำคัญคือ ผลของยุทธนาวีนั้นสามารถที่จะชี้ชะตาผลแพ้ชนะของสงครามได้ ตัวอย่างยุทธนาวีที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ เช่น ยุทธนาวีที่ช่องแคบซึชิมะในสงครามญี่ปุ่นรัสเซีย ยุทธนาวีที่จัตแลนด์ในมหาสงครามเป็นต้น เรามาลองพิจารณากันว่าทำไมการรบ ที่เกิดขึ้นในวันที่ 17 บริเวณเกาะช้างนั้นจึงไม่จัดเป็นยุทธนาวี ข้อที่ 1 นะครับ ไม่มีเรือประจันบานเข้าร่วมในการรบ เรือของฝ่ายไทยที่เข้าร่วมในการรบวันนั้นประกอบไปด้วยเรือหลวงธนบุรี เรือหลวงชลบุรี แล้วก็เรือหลวงสงขลา เรือหลวงธนบุรีนั้นเป็นเรือปืนยามฝั่ง ส่วนอีก2ลำเป็นเรือตอร์ปิโด ส่วนฝ่ายฝรั่งเศสเรือที่มีระวางขับน้ำมากที่สุดก็คือเรือลามองปิเก้เป็นเรือลาดตระเวน ส่วนที่เหลือเรือของฝ่ายฝรั่งเศสนั้นเป็นเรือสลุบแล้วก็เรือช่วยรบ ดังนั้นจึงไม่มีเรือประจันบานเข้าร่วมรบในเหตุการณ์ดังกล่าว
Aber wir müssen auch da eiskalt sein. Wir können jetzt keine Rücksicht auf sogenannte Zivilisten.
ข้อที่2นะครับกำลังทางเรือส่วนใหญ่ของฝ่ายไทยไม่ได้เข้าร่วมรบด้วย เรือรบที่เข้าร่วมในการรบที่เกาะช้างนั้นเป็นเพียงกำลังส่วนหนึ่งของหมวดที่ 3 จากทั้งหมด 4 หมวดของกองทัพเรือไทยในช่วงเวลานั้น จึงไม่ใช่กำลังทางเรือส่วนใหญ่ และข้อที่ 3 นะครับ ผลของการรบในวันนั้น ไม่ได้สามารถชี้ชะตาผลของกรณีพิพาทอินโดจีนได้ ดังนั้นด้วยเหตุผล 3 ข้อการรบที่เกิดขึ้นจึงจัดเป็นแค่ การรบทางเรือโดยไม่ใช่ยุทธนาวี หากเรา มาพิจารณาหลักฐานในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะหลักฐานชั้นต้นก็จะพบว่า มีการใช้คำว่าการรบที่เกาะช้าง แต่ว่าไม่มีการเรียกการรบในวันนั้นว่าเป็นยุทธนาวีเลยครับ ส่วนบทความหรือว่าหนังสือประวัติศาสตร์ในสมัยหลังเนี่ยหลายส่วนมีการเรียกเหตุการณ์ในวันนั้นว่าเป็นยุทธนาวีที่เกาะช้าง ผมคิดว่าหากเราจะใช้คำว่ายุทธนาวีที่เกาะช้างในการเรียกเพื่อให้คนทั่วไปหรือว่าคนอื่นเนี่ยเข้าใจตรงกันหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของการรบระหว่างกองทัพเรือไทยและกองกำลังทางเรือของอินโดจีนฝรั่งเศสเนี่ยก็คงจะไม่ผิดนัก แต่ทว่าถ้าเป็นการเขียนบทความหรือว่าทำงานวิจัยเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ ก็ควรจะเป็นการใช้คำที่ถูกต้องก็คือการรบทางเรือ หรือว่าการรบที่เกาะช้างแทนที่จะเป็นยุทธนาวีที่เกาะช้าง